ในคลิปนี้พาท่านผู้ชมไปติดตามนักโบราณคดีขจัดคราบสิ่งสกปรกร่วมกว่า สองพัน ปีนะครับเพื่อเผยศิลปะอียิปต์ ของอียิปต์โบราณสีสันสวยงามออกสู่สายตาสาธารณชน ขอบคุณข้อมูลจาก National Geographic Thailand ครับ กระบวนการในการทำความสะอาดเพดานวิหารอันพิถีพิถันครับที่ต้องใช้ไม้จิ้มฟันเขี่ยเศษสิ่งสกปรกออก ใช้เวลานานถึง ห้า ปี ผลลัพธ์จากการบูรณะอย่างอุตสาหะในครั้งนี้ครับคือข้อมูลสำคัญที่ระบุว่าชาวอียิปต์โบราณนั้นขึ้นปีใหม่กันเมื่อไหร่แล้วก็เฉลิมฉลองเทศกาลวันปีใหม่ได้อย่างไรถึงขั้นนั้นเลยทีเดียวนะครับการบูรณะเพดานของวิหารแห่งเอสนาครับในอียิปต์เผยเห็นภาพสลักนูนต่ำสีสันสวยสดงดงามของกลุ่มดาวจักรราศีกลุ่มดาวฤกษ์และกลุ่มดาวเคราะห์ต่างๆรวมไปถึงจารึกอักษรอียิปต์โบราณซึ่งสามารถไขความหมายที่ซุกซ่อนอยู่ภาย ภายในภาพของดวงดาวบนท้องฟ้าเหล่านั้นได้ ทีมนักโบราณคดีครับที่ทำการบูรณะวิหารแห่งนี้ได้พบว่าสิ่งที่ปกคลุมตามเพดานวิหารคือสิ่งที่ปกป้องรักษาภาพสลักต่างๆเอาไว้ ชั้นของคราบเขม่าและสิ่งสกปรกที่สะสมรวมกันกว่า สองพัน ปีทำหน้าที่ปกป้องรักษาภาพเพดานได้เป็นอย่างดีครับ คริสเตียนไลท์ ผู้นำทีมนักโบราณคดีบอกกับทาง History นะครับ ตลอดระยะเวลากว่า ห้า ปีที่ผ่านมานักโบราณคดีจำนวน สามสิบ กว่าชีวิตได้ทำงานร่วมกันในโครงการความร่วมมือระหว่างกระทรวงการท่องเที่ยวและโบราณวัตถุของอียิปต์ซึ่งนำโดยดอกเตอร์ ฮิชาม เอลเลทีและมหาวิทยาลัยทือบิงเงินในเยอรมนีครับพวกเขาค้นพบภาพสลักสีสดที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์แม้จะมีอายุนานนับพันปีและภาพเหล่านั้นก็ได้บันทึกข้อมูลของกลุ่มดาวจักรราศีทั้งหมดและปรากฏการณ์ที่เทพเจ้าบันดาลให้เกิดน้ำท่วมประจำปีของแม่น้ำไนล์เอาไว้ในตัววิหารแห่งเอสนานี้ด้วยครับวิหารแห่งเอสนาหนึ่งในสิ่งก่อสร้างแห่งท้ายๆครับที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยอียิปต์โบราณตั้งอยู่ใกล้กับแม่น้ำไนล์ทางใต้ของเมืองลักซอร์วิหารแห่งนี้เริ่มสร้างในศตวรรษที่สองก่อนคริสตกาลที่ตรงกับรัชสมัยของฟาโรห์ทอเลมีที่หก ฟาโรห์ในราชวงศ์ทอเลมีซึ่งสืบเชื้อสายมาจากผู้สืบทอดตำแหน่งของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชได้นำวัฒนธรรมที่ผสมผสานกันระหว่างกรีกและอียิปต์โบราณเข้าไปใช้ในอียิปต์วิหารที่ถูกสร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้แก่เทพคนุมเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ผู้ควบคุมแม่น้ำไนล์แห่งนี้มีการก่อสร้างแต่งเติมเรื่อยไปจนถึงสมัยจักรวรรดิโรมันเพดานที่พบภาพสลักของกลุ่มดาวในห้องโถงของวิหารนะครับนักโบราณคดีคาดว่าภาพต่างๆรวมไปถึงจารึกอักษรภาพถูกสลักขึ้นในรัชสมัยจักรพรรดิเกลาดิอุสหรือเมื่อราวๆคริสตศตวรรษที่ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบสี่ ห้องโถงแห่งนี้เป็นเพียงส่วนเดียวของวิหารแห่งเอสนาที่ยังคงเหลืออยู่จนถึงปัจจุบัน การที่วิหารแห่งนี้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเอสนาทำให้หินล้ำค่าที่ใช้ในการก่อสร้างไม่ถูกขโมยไปใช้สร้างอาคารอื่น ชาวเมืองเอสนาใช้วิหารแห่งนี้เป็นสถานที่ในการประกอบกิจกรรมในชีวิตประจำวัน เช่นการใช้ไฟทำอาหารหรือให้ความร้อน ด้วยเหตุนี้ควันจากการใช้ไฟของชาวเมืองตลอดระยะเวลาหลายร้อยปี จึงก่อให้เกิดคราบเขม่าฝังแน่นบนเพดานที่สะสมหนาขึ้นเรื่อยๆตามกาลเวลา เสาที่มีลวดลายสวยงาม ยี่สิบสี่ ต้น ซึ่งรองรับห้องโถงถูกออกแบบและสร้างขึ้นโดยบรรดาฟาโรห์แห่งราชวงศ์ทอเลมี ก่อนที่จะตกแต่งเพิ่มเติมด้วยศิลปะโรมันในช่วงคริสตศตวรรษที่หนึ่ง ลวดลายรูปต้นอินทผลัม ต้นปาปิรุส ดอกบัว และเถาองุ่นที่ปรากฏอยู่ตามเสาเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของลุ่มแม่น้ำไนล์ในยุคนั้น การทำความสะอาดเพดานของวิหารแห่งเอสนาเพื่องานศิลป์จากคริสตศตวรรษที่สองซึ่งซ่อนอยู่ภายใต้คราบสิ่งสกปรกนั้นเป็นงานที่ต้องใช้ความอุตสาหะและความละเอียดละออเป็นอย่างมาก เราใช้ไม้จิ้มฟันขูดคราบต่างๆออกครับ คริสเตียนไลท์จากมหาวิทยาลัยทือบิงเงินกล่าว กลุ่มดาวจักรราศีทั้ง สิบสอง กลุ่ม คือหนึ่งในสิ่งที่ทีมของไลท์ค้นพบระหว่างการบูรณะเพดานวิหาร ดานิเอลฟอนเรกลิงเฮาเซน จากมหาวิทยาลัยทือบิงเงินได้อธิบายในงานแถลงข่าวไว้ว่า จักรราศีมักจะถูกใช้เป็นภาพตกแต่งภายในสุสานส่วนตัวของชาวอียิปต์โบราณ แต่ไม่เคยถูกนำมาใช้ในการตกแต่งวิหาร ย้อนกลับไปในสมัยราชวงศ์ทอเลมี สัญลักษณ์จักรราศีซึ่งคล้ายคลึงกับสัญลักษณ์บางอย่าง ที่ใช้ในโหราศาสตร์ยุคใหม่นั้นมีต้นกำเนิดมาจากบาบิโลนโบราณ ซึ่งถูกนำมาสู่อียิปต์โดยชาวกรีก พร้อมกับความรู้เกี่ยวกับกลุ่มดาวอื่นๆ รวมไปถึงดาวเคราะห์เช่นดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี และดาวเสาร์ สิ่งที่นักวิชาการให้ความสนใจเป็นพิเศษคือจารึกอักษรอียิปต์โบราณที่สร้างขึ้น พร้อมกับภาพของดวงดาวบนท้องฟ้าที่พบบนเพดานของวิหาร แซมโซเนง ซึ่งเป็นนักอียิปต์วิทยาชาวฝรั่งเศส ซึ่งเป็นหนึ่งในคนกลุ่มแรกๆ ที่บันทึกและตีความจารึกเหล่านั้นในช่วงคริสตศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ การบูรณะวิหารแห่งเอสนาครั้งล่าสุดทำให้นักโบราณคดีได้พบกับภาพสลักและจารึกอักษรภาพโบราณมากกว่า สองร้อย ชิ้น ที่ถูกสิ่งสกปรกและคราบเขม่าปกคลุมไว้ การถอดความจารึกเหล่านี้จะช่วยให้นักวิชาการสามารถตีความภาพกลุ่มดาวต่างๆ และทราบชื่อของกลุ่มดาวในสมัยอียิปต์โบราณที่ไม่สามารถระบุได้ อีกหนึ่งการค้นพบสำคัญในวิหารแห่งนี้คือภาพที่สื่อถึงวันขึ้นปีใหม่ในสมัยอียิปต์โบราณ ที่ตั้งของวิหารเอสนาซึ่งอยู่ใกล้กับแม่น้ำไนล์นั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการตีความและความเข้าใจความหมายของภาพสลักภาพนี้ วันขึ้นปีใหม่ของชาวอียิปต์โบราณ จะมาถึงเมื่อดาวซิริอุสที่หายไปจากฟากฟ้าเป็นเวลา เจ็ดสิบ วัน กลับมาเปล่งแสงสุกสกาวอยู่ทางทิศตะวันออก ดาวซิริอุสที่ถูกแทนที่ดาวซิริอุสซึ่งถูกแทนให้เป็นเทพีโซทิส ในภาพสื่อถึงดวงดาวสว่างไสวที่โคจรกลับมาพร้อมกับน้ำท่วมประจำปีของแม่น้ำไนล์ ชาวอียิปต์โบราณเฉลิมฉลองในวันขึ้นปีใหม่ด้วยการจัดงานเทศกาลเวเพตเรนเพตซึ่งมีความหมายว่าการเริ่มปีใหม่ และการร่วมดื่มด้วยกัน ต่อมาเมื่อผ่านไป หนึ่งร้อย วัน เทพีอนุเขต ซึ่งปรากฏอยู่ในภาพที่เคยค้นพบก็จะบันดาลให้แม่น้ำไนล์ลดระดับลง การบูรณภาพสลักชิ้นนี้รวมไปถึงงานประติมากรรมนูนต่ำชิ้นอื่นๆบนเพดานทำให้วิหารแห่งเอสนากลายเป็นหนึ่งในวิหารสองแห่งในอียิปต์ที่ถนอมรักษาเพดานที่สลักภาพเกี่ยวกับดาราศาสตร์เอาไว้ดีที่สุด ร่วมกับวิหารแห่งเดนเดราที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อบูชาเทพีแห่งความรักอย่างอาเธอร์ ในปัจจุบันนี้ทีมนักโบราณคดีทำการบูรณะและทำความสะอาดเพดานของวิหารจนเสร็จสมบูรณ์แล้ว เป้าหมายต่อไปของพวกเขาก็คือทำความสะอาดเสาและผนังเพื่อฟื้นฟูให้เป็นหนึ่งในสมบัติวัฒนธรรมกรีกโรมันอันล้ำค่าของอียิปต์กลับมามีสีสันอย่างสวยงามอีกครั้ง ขอบคุณข้อมูลจาก National Geographic Thailand ครับ